สวัสดีครับ วันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 2 เพราะว่าเพิ่งกลับมาถึงห้อง ที่จริงอ่ะวันนี้งานก็เลิกประมาณ 4 ทุ่ม แต่ก็ไปกินหมูกระทะมา ก็กินกินกินแล้วก็คุยกันจนถึงตี 2เนี่ย เงียบกริบเลยในเมืองณเวลานี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ตี 2แล้วไง ผมก็ได้มาทำการบันทึกวิดีโอเพื่อว่าจะได้เห็นวิวข้างหลังนี้ อาจจะเป็นวันนี้วันสุดท้าย เพราะนี้ก็ต้องได้ย้ายห้อง จาก เฮ้ เสียงรถ ก็จะได้ย้ายห้องจากตำบลพระสิงห์ไปอยู่เทศบาลตำบลหนองจ๋อม ที่อยู่โคตรจะไกลจากในเมือง ก็จะกลายเป็นแบบชุมชนชนบท ที่ไม่ได้อยู่ในเมืองแบบนี้ ที่ขับรถออกไปก็เจอเซเว่น เจอตลาด เจอร้านข้าว ร้านของกินเยอะแยะมากมาย ก็คงคิดถึงในเมืองแย่เลย พูดแล้วน้ำตาจะไหล แต่ก็นะ ก็เป็นความจำเป็นอีกหลายๆ อย่าง ในการเดินทางไปทำงานก็ไกล โอเค จากนี้ก็ฝันดีนะครับ บ๊ายบาย